สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ เราจะพาท่านผู้ชมมาดู แม่น้ำลำธารของบ้านเรากันครับ
ไปเลยน้องเหนือวิ่งนำไปเลยตรงนู้น
ตรงนี้แหละ
ไปเลย
โอ้มีทรายให้เล่นด้วย
ทะเลทรายวะ ทะเลทรายเชียงรายว่ะ
นี่ครับธรรมชาติ ของลำธารนะครับ หน้าบ้าน ตอนนี้บ้านของเราอยู่ตรงจุดนี้นะครับ อยู่ข้างบนนี้นะครับ เห็นหลังคาไหมครับ หลังสีขาวๆข้างบนนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นอยู่ในโซนของหน้าบ้านเรา นะครับ เนี่ยมุมเนี้ยมองเห็นผาตั้งได้สวยมากเลยนะครับ ฮะ อันนี้เป็นลำธารน้ำจากธรรมชาตินะครับ ก็น้ำใสฮะน่าเล่นฮะน่าให้เด็กๆเล่นกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ชัยพาทุกคนมาดูธรรมชาติที่บ้านของชัยนะครับ ตอนนี้เรามาเล่นลำธารตรงส่วนของหน้าบ้านนะครับ ตอนนี้เราลงจากหน้าบ้านลงมา แล้วก็ พากันมาเล่นน้ำลำธารจากธรรมชาตินะครับ ที่ลำธารบ้านของชัยเองนะครับ
กลับมาเที่ยว
เนี่ยฮะ ธรรมชาติก็ประมาณนี้นะครับ น้ำกำลังสบายเลย น้ำเย็นครับเย็นมากครับน้ำอากาศกำลังดีเลยก็ตอนนี้นะตอนนี้ก็ ดวงอาทิตย์ยังไม่ตกนะครับ พอเล่นน้ำมันเย็นใช่ไหมน้ำมันเย็นแล้วเราก็ผิงแดดนิดนึงมันก็จะไม่หนาวเท่าไหร่แต่ว่า ถ้าเกิดว่ามาเล่นตอนเย็นเลยนะไม่มีแสงแดดเลยเนี่ย มันจะหนาวมากเลยครับท่านผู้ชม สำหรับท่านผู้ชมนะครับ
น้ำไม
ที่สนใจมาทริป ทัวร์ทาง
สนใจฝากหน่อยนะสนใจ
บ้าน
ฝากหน่อยนะสนใจ
บางหัดนะครับตำบลปอ
พ่อน้องเหนือเราไปเล่นตรงนู้นกัน
อำเภอเวียงแก่นจังหวัดเชียงรายนะครับ ก็ ไม่รู้สถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็สามารถถามชัยได้นะครับ ชัยจะตอบใต้คอมเมนต์นะครับว่าที่นี่มีที่เที่ยวยังไงมีธรรมชาติแบบไหน
แม่หนูเดี๋ยวหนูลองตั้งแต่ตรงนู้นมาให้ดู
มาเที่ยวช่วงไหนจะดีนะครับ
เดี๋ยวหนูไปตั้งแต่ตรงนู้นมาให้ดูนะใหม่
โลก มาทางนี้ดิน้องเหนือมาทางนี้ดิ สวัสดีครับ
น้ำใหม่ขอรองเท้าหน่อยดิ
พนมมือด้วยพนมมือด้วย
สวัสดีครับก่อนเร็วๆลูก
ดู
อ้าวจะสับโอ้ยน้องเหนือ
นะครับ
อย่าทำน้องเหนือ แม่ใหม่ไม่ต้อง
น้ำไม่ลึกน้ำไม่ลึกน้ำใสน่าเล่นนะครับ
แม่ใหม่นั่งไหนก็ได้ แม่ใหม่ไม่ต้อง
น่าพาเด็กๆมาเล่น
แม่ใหม่ไม่ต้องมันลื่น
แล้วก็มาดูธรรมชาตินะครับ
มันลื่น
ของบ้านเรานะครับ
แม่ใหม่ล้มนะแม่ใหม่ท้องอยู่
บ้านเรานี่ถือว่า เป็นส่วนที่อยู่ติดกับ
นั่นไง พี่บอกห้ามน้องเหนือ
ชายแดนไทยลาวนะครับ ก็คือบ้านของชัยก็คืออำเภอเวียงแก่น
ปลาตีเลย
น้องเหนือ
ข้ามน้ำโขงไปนะครับก็จะเป็นประเทศลาวนะครับ
แม่น้องเหนือจะเอาโยนทิ้ง ฉันไม่ยอมฉันจะ
หาไหมหาไหม
ไปอยู่ตรงนู้น
หาไหม
ฉันจะไปอยู่ตรงนู้นมาหานะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ช
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างตอนนี้
ม สนใจก็แวะมาเนอะ
เป็นยังไงบ้างธรรมชาติตอนนี้เป็นไงบ้าง
อาบน้ำเชฟบัวมากธรรมชาติดีมาก
เย็นไหม ธรรมชาติเป็นไงบ้างนะ
ธรรมชาติดีมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจแวะมาเที่ยว
ธรรมชาติ
เหนือ
ได้นะ
ถ้าใครสนใจแวะมาเที่ยวได้เจนัทอันนี้
ติด
เจนัทนะครับ
ตามเลยติดตามเลยเพราะว่าถ้าเกิดมาเนี่ยเดี๋ยว
เอ้า
entertain เต็มที่นะคะ แวะมาเลย <laughs> รองเท้าไหลน้ำทุกคน
ไปตอนไหนจะไหวเนาะ
แม่ใหม่มาแล้วมา
แวะมาเที่ยวกันได้นะเวียงแก่นนะ
สวัสดีค่ะทุกคนที่ต้อนรับทุกคน วันนี้รองเท้าไหลน้ำฮะ
มีแต่ความวุ่นวายกับเด็กค่ะ <laughs> วันนี้วุ่นวายมาก วุ่นวายกับเด็กเหลือเกิน
มองอีกทีก็เหลือข้างเดียว เหนือทำไมไม่บอกแม่เลย
มีความวุ่นวายกับเด็กมากเลย คุยกับน้องเหนือไปก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าได้มาภาคเหนือนะคะแถวเวียงแก่นบอกเลยค่ะ
นี่สนุกนะเลย
entertain เต็มที่ค่ะ จะสรรห้องพัก
มาอันนี้ไว้ตรงนั้นก่อน
เล่นน้ำตื้นเล่นน้ำตื้นบรรยากาศสดชื่น
น้ำที่ไหนไม่รู้
เย็นสบาย
ลูกชายทำรองเท้าไหลน้ำนะครับวิ่งตามแทบจะไม่ทัน <laughs> งั้นขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถ้าใครสนใจอยากจะมาเที่ยว
บอลลูนลอยน้ำน้องเหนือบอลลูนน้องเหนือหาย
ที่
น้องเหนือดูดิบอลลูนน้องเหนือหาย
อำเภอเวียงแก่นนะครับ บ้านปังหันนะ
กินลมชมธรรมชาติ
ก็
แม่ใหม่
ดูควายดู
สามารถติดต่อมาได้นะครับ
หมู
นี่เรามีไกด์นะครับ ไกด์ของเราก็คือ
เดี๋ยวพาไปเที่ยวนะคะผาตั้งมีสาวเที่ยวแวะเที่ยว
เจนัทนะครับ เดี๋ยวเจนัทจะพาไปเที่ยว มีทุกที่เลยครับ
ตั้งเก่าใหม่ไม่เป็นไร
ที่ธรรมชาติแล้วก็มาช่วงฤดูไหน
ดูทะเลหมอกจิบไวน์เบาๆนะคะ
ก็ บอกได้นะครับสอบถามมาได้นะครับ
ดินเล่นดินเรา เล่นดิน
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ที่ มีหินด้วยเหรอ